กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก และเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆ ควรให้ความสำคัญกับทักษะพื้นฐาน ห้า ประการ หนึ่ง การเลี้ยงลูกบอล ความสำคัญ เป็นทักษะที่ใช้ในการควบคุมลูกบอลให้เคลื่อนที่ไปตามที่ต้องการ ช่วยให้หลบหลีกคู่ต่อสู้ และสร้างโอกาสในการทำประตู สอง การส่งลูกบอล ความสำคัญ ใช้ในการส่งต่อลูกบอลให้เพื่อนร่วมทีม เพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู หรือเคลื่อนที่ลูกบอลออกจากพื้นที่อันตราย สาม การยิงประตู ความสำคัญ เป็นเป้าหมายหลักของการเล่นฟุตบอล คือการทำประตูให้ได้ สี่ การหยุดลูกบอล ความสำคัญ ใช้ในการควบคุมลูกบอลที่ส่งมาให้ หรือเมื่อลูกบอลถูกคู่ต่อสู้เตะมา ห้า การแย่งลูกบอล ความสำคัญ ใช้ในการแย่งลูกบอลคืนจากคู่ต่อสู้ และเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุก ทั้งนี้ทั้งนั้นการฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว และยังเป็นการสร้างรากฐานที่ดีสำหรับการพัฒนาตนเองในอนาคตอีกด้วย